ตรง ทำความเคารพคณะกรรมการ ปฏิบัติ
สวัสดีครับ
กบฏจัดแถว แถวตรง ตามระเบียบพัก กระผมนายพลประสิทธิ์ เพชรชัยพรพนักงานช่างระดับ 5 แผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้ากระทุ่มแบนขออนุญาตคณะกรรมการนำเสนอมอตโต้ครับ แถวตรง ปี 2568
เป็นปีแห่งความปลอดภัยต่อเนื่องจริงจังและยั่งยืนปฏิบัติตามขั้นตอนแต่งกายและถูกสวมใส่ดี
เก้ากวาดหก เก้ากวาดหก เริ่ม
โอลารู้หน้าที่มีวินัยตั้งใจทำงานโอลารู้หน้าที่มีวินัยตั้งใจทำงานโอลารู้หน้าที่มีวินัยตั้งใจทำงาน
มอตโต้พร้อม มอตโต้พร้อม เริ่ม
ผมหมวกถุงมือแขนขาดรับไฟรับก้าวรับแรกศูนย์โอเคฟังผู้สั่งงานตัวต่องานรับก้าวศูนย์โอเค
ก้าวครับขอบคุณผู้มีพระคุณ เริ่ม
ขอบคุณพ่อแม่ที่เราเกิดมาขอบคุณการไฟฟ้าที่ให้เรากินขอบคุณแผ่นดินที่ให้เราอยู่ขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอนปฏิบัติถูกต้องขอเป็นระเบียบเกียรติของวินัยจิตใจซื่อสัตย์
ตามระเบียบพัก